อย
สวัสดีครับผมศุภชัยเล็ก เหน่งซับใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ซ้อมมาสองสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แสงมรกตครับ
อยู่ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ครับผม มีพรพิทักษ์ครับแล้วก็วอลจากนี้ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยหกสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือครับ
วันนี้มาเจอธงน้อยเหมือนเดิม
ครับ
ล่าสุดที่ต่อยกันไปแต่นั้นสามยกเนาะ
ครับ
วันนั้นก็เวทนี้เลยแล้วสองสอง
เวทีครับ
ก็ชนะคะแนนไป
ครับ
เขามวยสไตล์
พี่เขาก็มวยมวยเข่าครับ
อ่าวันนี้มาเจอแต่เป็นห้ายกแล้ว
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ก็ย้ำชัยได้แน่นอนครับ
มั่นใจเลยนะแล้วถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยนะเลย
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
ต่อยมาก็ร้อยกว่าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ชาวชัยภูมิครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ